พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมหลังฝนตกนะคะ เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักของชาวบ้านที่อำเภอบัวใหญ่ค่ะ แน่นอนเลยว่ามีการแห่จับปูบนถนนค่ะ ค่ะ โดยชาวบ้านในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เขาพากันออกมาหาจับปูนานะคะ ที่เดินขึ้นมาบนถนน เส้นทางสายบ้านหัวหนองโนนตาเถนนะคะ ซึ่งมีปูชุกชุมเลยค่ะ หลังจากฝนตกใหม่ๆ เขาก็พากันไปจับมาประกอบอาหารรับประทานนะคะ รวมถึงนำไปขายด้วยสร้างรายได้ด้วยนะคะ โดยชาวบ้านเขาบอกกันว่าหลังฝนตกหนักค่ะ ก็มีน้ำท่วมขังในทุ่งนานะคะเจ้าเหล่าปูนาค่ะ จะพากันออกจากรูเพื่อหาอาหารนะคะ ตัวเมียเขาจะออกมาผสมพันธุ์ปล่อยลูกในท้องเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป โดยปูนานั้นนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในรู แล้วก็จะขุดรูอยู่ตามข้างคันนา ใช้ดินปิดรูนะคะ เมื่อฝนตกลงมาจนน้ำท่วมรูเนี่ย ปูมันก็จะเดินค่ะ ออกมาเดินเพื่อวางไข่หาอาหาร แล้วก็หาที่อยู่ใหม่ตามธรรมชาติค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณถนนเส้นนี้ล่ะค่ะ สองข้างทางส่วนใหญ่อย่างที่สังเกตเห็นนะคะ เป็นท้องไร่ท้องนานะคะ ทำให้มีปูนาอาศัยอยู่เยอะเลย พอเกิดฝนตกหนักในครั้งใดชาวบ้านก็จะพากันแห่ออกมาหาจับปูนาบนถนนกันอย่างคึกคักค่ะ สำหรับปูนาที่จับได้นะคะ ก็สามารถนำมาทำอาหารทานได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปูนา ลาบปูนา แกงอ่อมปูนา หรือว่าปูนาชุบแป้งทอดนะคะ อ่ะความอร่อยของปูนาอยู่ตรงไหนเขาบอกเอ๊ะตัวเล็กๆนั้นอร่อยเหรอ
ค่ะ
อร่อยค่ะ ความอร่อยของปูนานะคุณผู้ชม มันอยู่ที่มันปูอ่ะ ที่ในช่วงนี้ปูนาเขาเขาเรียกว่าปูนาจะออกมาจากจำศีลน่ะ
อืม
มันมันก็จะเยอะ เนื้อกรอบมัน อ่ะ สำหรับใครนะคะที่หาได้ในปริมาณมากเนี่ย เขาก็สามารถขายปูนาได้กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงแปดสิบบาท
อ
ไม่ใช่ถูกๆนะคะ
ืม ตัว ตัวใหญ่เลยนะคะเมื่อกี้ แต่ชาวบ้านไปจับตามถนนก็ต้องระมัดระวังรถรากันด้วยนิดนึงนะคะ
ค่ะ